การสื่อสารระดับเซลล์ในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์พบว่ามีทั้งการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ชิดติดกัน หรืออยู่ใกล้กัน จัดเป็นการสื่อสารระยะใกล้ และการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ห่างไกลกัน จัดเป็นการสื่อสารระยะไกล ในตอนนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับการสื่อสารระดับเซลล์ที่เกิดในระยะใกล้ ซึ่งสามารถแบ่งย่อยได้เป็น การสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ชิดติดกัน และการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ใกล้เคียงกัน แต่ไม่ได้อยู่ติดกัน 1. การสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ชิดติดกัน สำหรับการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ชิดติดกันยังแบ่งได้เป็น 1.1 การสื่อสารผ่านทางเชื่อมติดต่อระหว่างเซลล์ Aqueous Channel 1.2 การสื่อสารโดยการยึดเกาะระหว่างเซลล์ผู้ส่งสัญญาณกับเซลล์เป้าหมาย Contact Dependent Signaling การสื่อสารผ่านทางเชื่อมติดต่อระหว่างเซลล์ Aqueous Channel การสื่อสารแบบนี้อาศัยช่องขนาดเล็กที่เชื่อมเซลล์สองเซลล์ที่อยู่ติดกัน ให้เป็นทางผ่านของโมเลกุลที่ทำหน้าที่เป็นสัญญาณ แม้ว่าการเชื่อมต่อนี้จะทำให้ไซโตพลาซึมของเซลล์ทั้งสองเชื่อมติดต่อกัน แต่ก็มีโมเลกุลบางชนิดเท่านั้นที่จะสามารถผ่านได้ โดยขึ้นกับขนาดและขั้วของโมเลกุล การสื่อสารแบบนี้พบได้ในสัตว์และพืช การสื่อสารผ่านทางเชื่อมติดต่อระหว่างเซลล์ในเซลล์สัตว์ได้แก่ การสื่อสารผ่านทาง Gap Junction Gap junction มีลักษณะเป็นช่องที่ประกอบขึ้นด้วยโปรตีนหลายหน่วย โดยช่องดังกล่าวจะทะลุจากเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่งที่อยู่ติดกัน ทำให้เซลล์สามารถสื่อสารกันได้ การเคลื่อนที่ของโมเลกุลผ่าน gap junction ในเซลล์สัตว์ โมเลกุลที่เป็นสัญญาณมักเป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่สามารถเคลื่อนผ่าน gap junction ได้ ตัวอย่างการทดลองในเซลล์ของแมลง การทดลองใช้ไมโครไปเปตฉีดไอออนเข้าในเซลล์หนึ่ง โดยมีไมโครอิเล็กโทรดสำหรับวัดค่าการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ที่เกิดขึ้น พบว่าเซลล์ที่อยู่ติดกันมีการเปลี่ยนแปลงค่าความต่างศักย์ในระดับที่ใกล้เคียงกัน แม้ว่าได้มีผู้ทำการทดลองโดยใช้ไอออนที่ติดฉลากด้วยสารเรืองแสง พบว่าเมื่อให้สารเรืองแสงไปที่เซลล์ด้านหนึ่ง ภายในระยะเวลาสั้นๆ จะสามารถพบสารเรืองแสงดังกล่าวในเซลล์ที่อยู่ติดกันได้ จากการศึกษาพบว่า gap junction มีขนาดความกว้างของช่องที่ยอมให้ไอออนหรือโมเลกุลเล็กผ่านได้ประมาณ 1.0 ถึง 1.5 นาโนเมตร ตัวอย่างการสื่อสารผ่าน gap junction ในเซลล์ประสาท การทดลองให้สารเรืองแสง Lucifer Yellow เข้าสู่ตาของกระต่ายในภาพ A ช่วยทำให้สามารถติดตามโครงข่ายของเซลล์ประสาทที่จอประสาทตา หรือเรตินาได้ เนื่องจาก Lucifer Yellow สามารถผ่าน gap junction ซึ่งเป็นช่องทางติดต่อระหว่างเซลล์ประสาท ที่ช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อกระแสประสาทได้อย่างรวดเร็ว แต่หากให้สารโดปามีน ซึ่งเป็นสารที่ไปยับยั้งการทำงานของโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของ gap junction มีผลให้ Lucifer Yellow ไม่สามารถผ่าน gap junction ได้ จึงพบการเรืองแสงของเซลล์ประสาทในขอบเขตจำกัดดังภาพ B และไม่สามารถสังเกตโครงข่ายของเซลล์ประสาทได้ การสื่อสารผ่านทางเชื่อมติดต่อระหว่างเซลล์ในเซลล์พืชได้แก่ การสื่อสารผ่านทางพลาสโมเดสมาตาซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ในพืช พลาสโมเดสมาตาเป็นตำแหน่งที่มีการเชื่อมต่อของไซโทพลาซึมของเซลล์พืชกับเซลล์ข้างเคียง มีขนาดความกว้างประมาณ 30-60 นาโนเมตร เนื่องจากพลาสโมเดสมาตาสามารถขยายขนาดได้ ดังนั้นโมเลกุลขนาดใหญ่ เช่น โปรตีน RNA หรือแม้แต่ไวรัสบางชนิดจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านพลาสโมเดสมาตาซึ่งต่างจาก gap junction ที่ยอมให้โมเลกุลขนาดเล็กผ่านได้เท่านั้น การที่โมเลกุลสามารถเคลื่อนผ่านพลาสโมเดสมาตาได้ทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างเซลล์ในพืช ตัวอย่างการวัดค่าความต่างศักย์ที่เปลี่ยนแปลง หากมีการเคลื่อนที่ของไอออนผ่านช่องทางติดต่อระหว่างเซลล์พืช การทดลองในสาหร่ายโดยการใช้ไมโครอิเล็กโทรดสำหรับให้กระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนไปที่เซลล์หนึ่ง และใช้ไมโครอิเล็กโทรดอีกชุดสำหรับวัดค่าความต่างศักย์ที่เซลล์ที่ให้กระแสไฟฟ้า และเซลล์ที่อยู่ติดกัน หากเซลล์ทั้งสองเชื่อมต่อถึงกันได้ จะสามารถวัดการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ได้ทั้งในเซลล์ A และเซลล์ B แต่หากทั้งสองเซลล์ไม่เชื่อมกัน จะพบการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์เฉพาะในเซลล์ A ที่ได้รับกระแสไฟฟ้าเท่านั้น 1.2 การสื่อสารโดยการยึดเกาะระหว่างเซลล์ผู้ส่งสัญญาณกับเซลล์เป้าหมาย Contact Dependent Signaling การสื่อสารแบบนี้ โมเลกุลที่เป็นสัญญาณ และโมเลกุลที่เป็นตัวรับสัญญาณ จะฝังตัวอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ที่อยู่ติดกัน ทำให้การสื่อสารเกิดขึ้นเฉพาะกับเซลล์ที่อยู่ติดกันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น การสื่อสารของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน เช่น ระหว่างเซลล์มาโครฟาจที่จับกินเซลล์แปลกปลอมของร่างกาย เช่น แบคทีเรีย เมื่อแบคทีเรียถูกย่อยในเซลล์มาโครฟาจแล้ว เซลล์มาโครฟาจจะนำส่วนโปรตีนหรือเปปไทด์ของแบคทีเรียที่ถูกย่อยออกสู่เยื่อหุ้มเซลล์ ร่วมกับโปรตีนอื่นที่เยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกัน จะสามารถไปจับได้อย่างจำเพาะเจาะจงกับตัวรับสัญญาณที่อยู่บน T เซลล์ เรียกลักษณะการที่เซลล์มาโครฟาจนำโปรตีนหรือเปปไทด์จากการย่อยเซลล์แบคทีเรียออกสู่เยื่อหุ้มเซลล์ว่าเซลล์มาโครฟาจทำหน้าที่เป็น Antigen Presenting Cell ในการสื่อสารแบบนี้เซลล์มาโครฟาจทำหน้าที่เป็นเซลล์ผู้ส่งสัญญาณ Signaling Cell ไปยังเซลล์เป้าหมาย Target Cell ซึ่งได้แก่ T cell การสื่อสารแบบนี้ขึ้นกับการจับกันแบบจำเพาะเจาะจงระหว่างโมเลกุลที่เป็นสัญญาณ Signal โมเลกุลบนผิวของเซลล์มาโครฟาจกับโมเลกุลที่เป็นตัวรับ Receptor โมเลกุลบนผิวของ T เซลล์ ดังนั้นเซลล์ที่เป็นผู้ส่งสัญญาณและเซลล์เป้าหมายจึงอยู่ใกล้ชิดกันมาก 2. การสื่อสารระหว่างเซลล์ที่ไม่ได้อยู่ติดกัน หรือ พาราไครน์ ในกรณีนี้ โมเลกุลที่เป็นสัญญาณทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกับเซลล์ใกล้เคียง ลักษณะของการสื่อสารแบบนี้ได้แก่การหลั่งโมเลกุลที่เป็นสัญญาณ Signaling Molecules จากเซลล์ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ Signaling Cell สัญญาณสารเคมีดังกล่าวเคลื่อนผ่านตัวกลาง โมเลกุลที่เป็นสัญญาณจะไปจับกับโมเลกุลที่เป็นตัวรับ Receptor โมเลกุลที่อยู่บนผิวของเซลล์เป้าหมาย Target Cell ในบริเวณใกล้เคียงกับเซลล์ผู้ส่งสัญญาณได้อย่างจำเพาะเจาะจง เซลล์ที่เป็นผู้ส่งสัญญาณกับเซลล์เป้าหมายอาจเป็นเซลล์ชนิดเดียวกันหรือเซลล์ต่างชนิด เมื่อรับสัญญาณแล้วทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งอาจเกิดกับเซลล์เป้าหมายเท่านั้น หรือเกิดขึ้นกับเซลล์เป้าหมายและเซลล์ส่งสัญญาณ ตัวอย่างของการสื่อสารในแบบพาราไครน์ได้แก่ กรณีการสื่อสารระหว่างเซลล์ของมิกโซแบคทีเรีย การสื่อสารระหว่างยีสต์เซลล์ต่าง mating type การสื่อสารระหว่างเซลล์ไซโกตของสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล การสื่อสารระหว่างเซลล์สเปิร์มกับไข่ของเม่นทะเล โดยสรุปการสื่อสารระหว่างเซลล์ระยะใกล้เป็นการสื่อสารแบบที่พบทั้งในโปรคาริโอต ยูคาริโอต ที่เป็นเซลล์เดียว เช่นในยีสต์ และพบทั้งในพืชและในสัตว์ แบ่งประเภทของการสื่อสารระดับเซลล์ระยะใกล้ได้เป็น 1. การสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ชิดติดกัน ซึ่งแบ่งย่อยได้เป็น 1.1 การสื่อสารผ่านทางเชื่อมติดต่อระหว่างเซลล์ Aqueous Channel ได้แก่ การสื่อสารระหว่างเซลล์ผ่านทาง Gap Junction ในเซลล์สัตว์ และผ่านทาง Plasmodesmata ในเซลล์พืช ลักษณะเฉพาะของการสื่อสารระหว่างเซลล์แบบนี้ได้แก่ โมเลกุลที่เป็นสัญญาณมีขนาดเล็กพอที่จะเคลื่อนที่ผ่านช่องทางติดต่อระหว่างเซลล์ได้ 1.2 การสื่อสารระดับเซลล์โดยการยึดเกาะระหว่างเซลล์ผู้ส่งสัญญาณกับเซลล์เป้าหมาย Contact Dependent Signaling การสื่อสารแบบนี้พบได้ในเซลล์สัตว์ ตัวอย่างพบในการสื่อสารของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน ระหว่างเซลล์มาโครฟาจซึ่งทำหน้าที่เป็น Antigen Presenting Cell กับ T cell ลักษณะเฉพาะของการสื่อสารระหว่างเซลล์แบบนี้ ได้แก่ การจับกันอย่างจำเพาะเจาะจงของโมเลกุลที่เป็นสัญญาณ กับโมเลกุลที่เป็นตัวรับสัญญาณ ซึ่งต่างอยู่บนผิวเซลล์ทำให้เซลล์ผู้ส่งสัญญาณและเซลล์เป้าหมายอยู่ใกล้ชิดกันมาก การสื่อสารระหว่างเซลล์ที่อยู่ใกล้กัน แต่ไม่ได้อยู่ติดกัน พาราไครน์ เป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่พบได้ในสิ่งมีชีวิตหลายกลุ่ม เชื่อว่าเป็นรูปแบบเริ่มแรกของการสื่อสารระหว่างเซลล์ ลักษณะเฉพาะของการสื่อสารระดับเซลล์ในรูปแบบนี้ได้แก่ โมเลกุลที่เป็นสัญญาณ Signaling Molecules หลั่งจากเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ Signaling Cell ผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวไปจับอย่างจำเพาะเจาะจง กับโมเลกุลที่เป็นตัวรับ บนผิวของเซลล์เป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเซลล์ผู้ส่งสัญญาณ คำที่นักเรียนควรทราบเกี่ยวกับการสื่อสารระดับเซลล์ในระยะใกล้ ได้แก่ Aqueous Channel Gap Junction Plasmodesmata Contact Dependent Signaling Paracrine Signaling Cell Signaling Molecule Target Cell Receptor Molecule Specific Binding